ทำไมเราเลือกเรียนภาษาฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
Pourquoi apprendre le français? มองไปรอบตัวมันอยู่กับเราทุกที่ Le croissant, le Grand Prix, le café, le taxi. On apprend le français.
คำฝรั่งเศสมีมากมายมากมายแค่เพียงให้เธอได้มองข้างข้างกายการพูดกันจาออกเสียงต่างๆนั้นหลงไหล Oui c'est pourquoi le français
เริ่มต้นคำง่ายคนไหนก็อ่านได้ Bonjour ทักทายภาษาอะไรไม่ใช่ง่าย Comment ça va เป็นไงทำแท็กซี่ขอบใจคุณรู้อะไรไหมภาษานี้มันดีต่อใจ
เหตุผลดีๆมีมากมายมากมายแค่เพียงให้เธอได้ลองเดินหน้าไป จะไปที่ไหนทำงานอะไรช่างง่ายได้ Oui c'est pourquoi le français. Oui c'est pourquoi le français. Oui c'est pourquoi le français.